น้องหลับพูดด้วยดิ ทำอะไรพูดด้วย
วันนี้จะทำน้ำ น้ำน้ำตะเกียม อันอื่นใช้ตะเกียม แล้วใช้ใส่น้ำลงไปในนี้ในจาน ก็ใส่นี่ลงไปใน หม้อ แล้วก็ใส่นี่ลงไปใน
จะ จะจะ
หม้อ
ลืมแล้วเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวมันสกปรก
ไม่กินอร่อยด้วย
เดี๋ยวมันสกปรกมันสกปรกอะไร ใส่เกลือคันเลย
เดี๋ยวเราด้วยดิหลังจากนั้นก็ต้องใส่โต๊ะกัน
จากนั้นก็ใส่โกโก้คั้นลงไป แล้วก็ใส่ให้หมดหมดเลย ใส่เท เทให้มันหมด ช้อนคน ช้อนคน
โอเคพอแล้วยัง ยัง ไม่ต่อไว้
แล้วก็เท
น้ำน้ำโกโก้คั้นไง
เทใส่ในนี้
เทใส่นี่ อันนี้ไปนะ
เสร็จยัง เสร็จยังครับ อาภาคพูดด้วย
แล้วเอาอันนี้
น้องหกนะ
ครับครับ
เสร็จยังครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อได้ล้างแต่ได้ทั้งทีนะ
เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะยิ้มหน่อยเสร็จแล้วยิ้มด้วยอืม
เพื่อนกับเพื่อนจะไป